สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับสีก็หลังจากออกกำลังกายนะครับ พี่น้องนะ กลับมาลอทงครับพี่น้องเนาะลอทงเบิ่งเขากันครับเบิ่งเขาเก็บผักน้ำเนาะเก็บผักบุ้ง ฝนตกนะครับฝนตกใหม่ผักบุ้งกำลัง กำลังงามนะครับ มื้อนี้คำสีพาพี่น้องมาเลาะทง เบิ่งเขาเขากำลังออกครับ พี่น้องเขากำลัง ถอกนะครับกำลังออก ฮวงเนาะ เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ หลังคำสี เลิกวิ่งเนาะ ไปแล่นออกกำลังกายครับพี่น้องเนาะ แวะมาซองเมืองนานะครับเนาะเขากำลังออกฮวง นกกันมากินเริ่มเริ่มเริ่มมากินอะไรอันนั้นเนาะ ใกล้สิเป็นแป้งแล้วพี่น้องเนาะ เขานกกันนกนกกระจิบนกกระจาบก็มาหลายนะครับ จักหน่อยก็สิได้ไล่แหละเนาะ หาแนวมาไล่จุดบังกะโพกไล่แหละ นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะทุ่ง เลาะทากันครับ มาสูดอากาศหายใจชื่นใจดีเนาะ เบิ่งพี่น้องเขางามๆโอ้ยสอนนะครับ สอนเขาอ่อน อ่อนซ้อนเขางาม